ช่องแบร์ชื่ออะไรนะ
Fizart VLOG
นี่ตรงเนี้ยจะเป็นมัสยิด300 ปีทุกคน ส่วนฝั่งนี้จะเป็นห้องเรียนดูดิเขาเรียนกันตรงนี้ทุกคนดู อ่ะ เด็กครับ เด็กเรียนตาดีกาตรงนี้ใช่ไหม วันเนี้ยเบจะมาเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กทั้งโรงเรียนได้ปะจะกินไหมอยากกินไหมโอเคตามมาตามมามาวันนี้แม่เบทำเอง Hi guys, welcome to fizart VLOG นะฮะวันนี้นะฮะระหว่างที่ผมนั่งคุยกับน้องอ่ะผมมีไอเดียหนึ่งเข้ามาในหัวก็คืออยากจะลองแบบว่าทำอาหารแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์ให้กับเด็กกำพร้าหรือไม่ก็แบบตาดีกาโรงเรียนอะไรแบบนี้ก็ได้คือแบบว่าอยากจะเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับพวกเขาอ่ะใช่แต่ว่าผมทำอาหารไม่เป็นนะผมต้องขอช่วยแม่เดี๋ยวผมไปขอแม่ดีกว่าไปขอช่วยแม่ดีกว่าโอเคป่ะ
ว่าแต่
อะไร
เนื่องในโอกาสอะไรครับผม
ไม่มีโอกาสอะไรคือแบบอยากจะให้
อ๋อ 20,000 sub ใน YouTube นะครับทุกคน
จริงเหรอเออใช่ YouTube ใช่เออทุกคน YouTube ผม 20,000 sub แล้วโอเคเอางี้ก็ได้ถือว่า
ถือว่า 20,000 sub ใน YouTube ก็เลี้ยงเด็ก
โอเค ได้เออน่าสนน่าสนคุณแม่ คือผมอะมีความคิดว่าอยากจะทำอาหารไปเลี้ยงเด็กอะเด็กกำพร้าหรือไม่ก็ตามโรงเรียนตาดีกาอะไรเนี่ย ทำได้ใช่ไหม
ได้
งบเยอะไหม
ไม่เป็นไรหรอก
โอเคได้เดี๋ยวไปทำอาหารกันเลยดีกว่า ตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่มัสยิด300 ปีทุกคนดูด้านหลังผมเห็นป่ะใช่นี่ทุกคนน้องๆเขากำลังเรียนตาดีกาอยู่ทุกคนเป็นตาดีกาเล็กๆทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับพวกเขาวันนี้ฮะทุกคนเด็กเคยดูช่องแบ๊ป่ะ ดูคลิปไหนดูคลิปไหน หาแฟนโอ้ คลิปหาแฟนแบจะมาแจกก๋วยเตี๋ยวจะกินป่ะ แบเตรียมมาหนึ่งหม้อใหญ่เลยจะกินป่ะเรียนอยู่ใช่ไหมนี่ โอเคเดี๋ยวเลิกเรียนวันนี้แบเลี้ยงเรียนเสร็จปุ๊บแบจะรอนี่แหละเดี๋ยวเจอกันมาเดี๋ยวนะโอเคไหมครับ โอเคนะ ฝีมือแม่แบทำอร่อย อร่อยจริงๆแม่แบทำแล้วเจอกันมาเดี๋ยวนะสิ่งที่แม่ผมเตรียมมา นี่ อ่ะข้าวเกรียบแม่ผมทอดเองกับมือทุกคนแล้วก็นี่ฮะ ก๋วยเตี๋ยวทุกคน อ่ะ อยากกินไหมอยากกินไหม อ๋อนะแก เดี๋ยวอาจารย์เข้ามาช่วยด้วยคนนะอุสตาซะทุกคน นี่น้องๆเริ่มมาแล้วทุกคนใช่ผมให้แม่ผมจัดการทุกคนนะเพราะว่าผมไม่ค่อยเป็นเหมือนกันเดี๋ยวผมไปเรียกเด็กดีกว่ามา เด็กครับ เด็กเรียนตาดีกาตรงนี้ใช่ไหม วันนี้เบจะมาเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กทั้งโรงเรียนได้ปะเนี่ยเบเตรียมมาแล้วโอเคตามมาตามมามาวันนี้แม่เบทำเอง กะครับตรงนี้ทั้งหมดนักเรียนกี่คนนะ
103 กว่า 135
103กว่า 135โอ้แล้วเขาเป็นเด็กกำพร้าอะไรแบบนี้ไหมกะ
นี่
มีเหมือนกันใช่ไหมอ๋อ กะครับปกติที่นี่เขาอาหารกลางวันนี้เป็นยังไงกะเขามาขายหรือว่ายังไง
ไม่แจกฟรี
แจกทุกวัน อ๋อเป็นชาวบ้านนะกะมาให้หรือว่าไง
ชาวบ้าน
เขาบริจาคมาใช่ไหม
Kutik lah kalau kata demo nak bagi, kita ambil.
อ๋อ
Kalau tak cukup tu kita tak ting tu kan.
อ๋อ อ๋อทุกคนนี่ทุกคนเห็นป่ะด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมอ่านไปหนึ่งตู้รับบริจาคเพื่อโรโรอ๋อมันเป็นตู้แบบนี้ทุกคนบางวันก็จะมีชาวบ้านเอามาให้ข้าวมาให้อะไรแบบเนี้ยบางวันไม่มีเขาก็จะใช้งบตรงนี้ทุกคนใช่ ผมว่าจะไปสัมภาษณ์ว่าอร่อยไหมอร่อยไหมแต่ผมไปดูเอ้า น้องเขายังไม่กินอีกทุกคนสุดยอดอ่ะเขารอเพื่อนอ่ะเพื่อนกำลังต่อแถวอยู่ทยอยมาทยอยมา นี่ทุกคนตอนนี้เด็กผู้ชายต่อทุกคนดูอร่อยไหมครับน้อง
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้อ๋อกี่กิโลดีครับแม่
ประมาณ 12 กิโลค่ะ
12 กิโลทุกคนวันนี้ตั้งแต่เช้าอ่ะแม่ผมแบบไปตลาดไปหิ้วก๋วยเตี๋ยวแบบ12 กิโลทุกคนแข็งแรงแม่ผมเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยอ่ะ
ค่ะทำด้วยใจค่ะ
อ๋อนี่แม่ผมบอกว่าไม่เหนื่อยทุกคนและวันนี้นะฮะผมอยากจะให้ตู้แห่งนี้เปิดกว้างให้กับคนที่อยู่ที่อื่นสามารถบริจาคได้นะฮะไม่ใช่เฉพาะคนที่มาตรงนี้ทุกคนนะก็คือผมจะให้เลขบัญชีให้ทุกคนนะนี่เป็นเลขบัญชีของเขาทุกคนนะเป็นของตาดีกาแห่งนี้ทุกคนก็สามารถโอนเงินไปให้เขาแล้วก็เขาจะทำอาหารกลางวันให้กับน้องๆทุกคนนะ ผมเองนะก็เป็นแค่สื่อเล็กๆทุกคนนะก็หวังว่าสามารถเป็นช่องทางเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนสามารถบริจาคได้ทุกคนนะแล้วก็เป็นอาหารกลางวันให้กับน้องๆที่นี่ทุกคนนะได้หรอ อร่อยเหรอเติมได้นะทุกคนเลยไปเติมได้นะไปเดี๋ยวนะน้องๆเขาแบบเป็นระเบียบมากทุกคนนั่งกันเป็นคู่เป็นกลุ่มอะไรเงี้ยนี่ ดู ลง <laughs> มาเดี๋ยวไปนั่งเป็นเพื่อน อร่อยไหมเด้ ได้หรอ ได้ Sedap tu mama ke? Mama sedap. <laughs> Sedap tak? Sedap tak? กินให้หมดนะ แล้วก็ไปเติมได้นะ นี่น้องเขาน่ารักมากทุกคนดู ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมัสยิด300 ปีทุกคนอย่างที่ผมบอก นี่เห็นปะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในทุกคนนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงแล้วกัน เดี๋ยวให้ผมเคลียร์ตรงนี้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมีเวลาผมจะเข้าไปดูด้านในแล้วก็จะให้เพื่อนๆดูด้วยว่าด้านในเป็นยังไงทุกคนนะมาเติมมาเติมมาเติมมา นี่ดูทุกคน Sedap ni, sedap ah.
Sedap
Oh sedap ah. Sedap ทุกคน
อร่อยไหมครับ Sedap tak?
Sedap tak? โอ้อร่อยจนต้องมาเติมทุกคนก๋วยเตี๋ยวกานาแม่ผมทุกคน08อะไรแม่ถ้าคนจะสั่ง <laughs> เดี๋ยวผมจะไปเรียกผู้ปกครองมาทุกคนมา นี่คือผู้ปกครองของน้องๆทุกคนนะเขามารอรับกะครับ วันนี้ผมแจกก๋วยเตี๋ยวครับกะครับก๋วยเตี๋ยวกะไปรับได้นะ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วทุกคนดูนี่ใกล้หมดแล้ว อ๋อเสื้ออะไรกันนี่มาเสื้อกันนะ ขอบคุณมากนะครับกะ นี่ดู น้องเขาจดชื่อช่องผมคือด้านหลังเสื้อผมจะมีชื่อช่องอยู่ไงนี่น้องเขาจดอยู่น่ารักมากเลยทุกคนดูดิ ไปกดติดตามแล้วนะ โอเคเสร็จแล้วนี่ดูน้องเขาจดด้านหลังเสื้อมันมีชื่อช่องไงดูจดกันใหญ่เลย <laughs> ไปกดติดตามด้วยนะ ดูมีความตั้งใจมาก ดู <laughs> โอ้สงสารน้องมากเลยอะมาเดี๋ยวไปเขียนให้ดีกว่ามา ช่องแบร์ชื่ออะไรนะ
Fizart VLOG.
นี่คราวนี้รู้จักแล้วนะเมื่อกี้ไม่รู้จักอีกเมื่อกี้ทุกคนฮะเมื่อกี้ผมได้คุยกับคนในพื้นที่ทุกคนนะเขาก็ได้พูดคุยหลายๆอย่างทุกคนนะมัสยิดแห่งนี้นะฮะเกือบ400ปีแล้วทุกคนนะคือมัน300ปีก็จริงนะฮะแต่มัน397ปีถ้านับจากปัจจุบันทุกคนก็คือเกือบ400ปีทุกคนดูเขาบอกว่าเมื่อก่อนนะฮะจะมีแค่ครึ่งนี้เองทุกคนนี่ ใช่ส่วนเนี้ยเข้ามาต่อเติมทีหลังประมาณ80ปีแล้วทุกคนใช่ดั้งเดิมก็คือฝั่งนี้ทุกคนดูนี่คือโครงสร้างเดิมทุกคนนะซึ่งผมจะบอกว่าก่อนหน้านี้นะฮะผมได้มีโอกาสมาทำคลิปที่นี่แล้วนะฮะเป็นคลิปสั้นๆทุกคนนะเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูแล้วกันนะสัมผัสได้ถึงความแบบเก่าแก่ทุกคนดูในปัจจุบันนะฮะมัสยิดแห่งนี้ยังคงเป็นที่สำหรับละหมาดได้ทุกคนนะ นี่คือใต้หลังคาทุกคนดู คลาสสิกมากทุกคนลวดลายคือแบบสวยอะทุกคนดูดิ มีเยอะด้วยนะเขาก็มีการตกแต่งบ้างแหละและเขาก็ยังบอกอีกว่าคือสมัยก่อนอะไม่มีตะปูอะทุกคนเขาก็เลยใช้ไม้อะทำเป็นล็อกแล้วก็แทนตะปูดูเห็นปะ นี่คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งทุกคนนะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยทุกคนเป็นสถานที่ที่ชาวมุสลิมทำพิธีละหมาดและยังเป็นสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์วัฒนธรรมทางศาสนามีความโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมผสมผสานศิลปะไทยจีนและมาลายูเข้าด้วยกันอย่างมีเอกลักษณ์ผ่านกาลเวลาอันยาวนานนับร้อยปีทุกคนบาย เป็นไงบ้างครับแม่วันนี้
มีความสุขค่ะ
มีความสุขนะ
ใช่เห็นรอยยิ้มเด็กๆ
ใช่ผมก็เหมือนกันฮะมีความสุขมากๆนะฮะสำหรับวันนี้ทุกคนนะคลิปหน้านะฮะผมก็ถ้ามีโอกาสก็จะไปทำอีกนะครับอย่างที่บอกนะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ บาย
นี่คือคุณลักษณะที่ดีของมุสลิม10 ประการ